ลูกค้าเอาจากกำไรมาจ่ายครับ ทีนี้แหละครับ question mark มาแล้วครับว่าทำยังไงเขาถึงมีกำไรถูกไหมครับกำไรอย่างเดียวบางทีไม่พอนะครับเพราะว่าบางธุรกิจบางแฟรนไชส์ลูกค้าสามารถทำกำไรได้ด้วยตัวเขาเอง แต่แฟรนไชส์ซอร์เนี่ยไม่สามารถให้บริการที่ดีได้ ลองคิดภาพดูสิครับคอนโดสวยมากเลยครับแต่ว่าขับเข้ามาแล้วยามก็หลับบริการก็ไม่ดีลิฟต์ก็ซ่อมตลอดจะมีใครอยากจ่ายค่าส่วนกลางไหมครับถ้าเราเข้าใจความต้องการของลูกค้าไม่ปล่อยให้เขาเดียวดายในระหว่างที่เขาอยู่ในระยะสัญญาของเรา ต้องมีระบบ CRM ครับ Customer Relationship Management ดูแลตลอดอายุสัญญา ระหว่างเดือนเนี่ยเราควรจะต้องเป็น master ของแฟรนไชส์ในแง่ของตัว POS สามารถมอนิเตอร์ยอดให้ลูกค้าได้ด้วย และมี case study ต่างๆ ให้ลูกค้าเนี่ยทราบก่อนที่จะเปิดแฟรนไชส์กับเรา ตรงนี้แหละครับมันจะเป็นตัวที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถรู้ปัญหาในหน้าร้านแก้ไข operation หรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนหรือเรื่องของกำไรขาดทุนก็ตามนะครับซึ่งปลายทางเนี่ยแหละครับมันก็จะแปลเปลี่ยนมาเป็นกำไร และกำไรตัวนี้ก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยมีความสามารถในการมาจ่ายค่าสิทธิ์ของเราได้อย่างยั่งยืนครับ